อ่าเดี๋ยวผมลงมาจากข้างบนแล้วนะครับ จากข้างบนที่ว่าหลวงพ่อสีเมฆเมื่อกี้เนี่ยครับ
ข้างบนนี้ครับที่ขึ้นไปดูพระธาตุตะกี้นะครับทีนี้ลงมาข้างล่างแล้ว
อ่าเดี๋ยวจะพาไปดูในถ้ำที่ผมก็ไม่เคยไปเหมือนกันขนาดบ้านอยู่ที่นี่
แต่นี่ ส่วนมากนะครับ คนกุยอ่ะเขาไม่ค่อยได้เข้ามากันเท่าไหร่นะครับนักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยได้รู้นะครับเพราะวัดเนี้ยเขาไม่ได้โปรโมทเท่าไหร่
ผมมาบ่อยนะแต่ผมไม่เคยขึ้นไปบนถ้ำบนเขาบนอะไรเลย
อ่า
พอมีงานก็กินอยู่ข้างล่าง
เป็นวัดเงียบๆงานงานประจำปีเนี่ยเขาจะเปิด ข้างในจะสวยงามมากอ่ะปีอ่าใกล้ๆแล้วครับงานประจำปีก็อีกสองสักเดือนสองเดือนก็น่าจะได้นะครับผมไม่แน่ใจว่าเดือนอะไรนะครับ เนี่ย ก็ที่นี่ สวยงามมากนะครับผมมาเมื่อประมาณเกือบสิบปีแล้วเนี่ยเพิ่งมาอีกรอบเมื่อกี้โทรถามถามเพื่อนๆแถวนี้
โอ้นู่นนู่น
เขาบอกว่าเปิดเข้าได้แต่ทำไม อ๋อเป็นประตูลูกกรง
พอดีเมื่อกี้โทรถามเขาไปแล้วว่าแต่ว่าไอ้เน็ตอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
อืม อ่าเขาเปิดเข้าไปก่อน ดันขึ้นไปดันขึ้นไป ดันดันแรงๆ ทางนี้ทางนี้น่าจะทางนี้ดูจากเอ็น อ่า ผมไม่ได้เปิดนานโอ้เย็นมากนี่
โอ้โห
เมื่อกี้เขาว่าไอ้นี่อยู่ตรงนี้นี่นี่เพื่อนๆนะครับเข้ามาก็
อ๋อไฟ
ไฟอยู่ตรงนี้นะครับ
เมื่อกี้ไอ้ไอ้นั่นมันว่าอย่างนี้
ได้กิน อ่ะ ได้กินอู้
พึบอุ้ยตกใจ
อุ้ยสว่างเลยนี้ได้กินขี้ค้างคาวนะครับ
อืมเยี่ยวฉุนเลย
อืม โอ้ สวยงามมากเลยนะครับเพื่อนๆคนที่ไม่ใช่คนกุยก็จะได้เห็นนะครับว่าที่เนี่ยมีที่สวยงามสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์อีกที่หนึ่งครับ ฮะ
โอ้โหพระพุทธ
ดู
พระพุทธรูปเก่าแก่เลยเนื้อสำริด
ก็คนนะครับ นักทำหนังนะครับถ้า หา location ถ้ำเล็กๆสวยงามก็มาที่วัดถ้ำเขาน้อยได้นะครับขออนุญาตทางวัดนะฮะเนี่ยไม่รู้ทางวัดเขาจะให้ถ่ายทำหนังหรือเปล่า เออ มีไฟตลอดทางนะครับเนี่ยเป็นวัดเก่าแก่อีกที่หนึ่งครับ สวยงามมากเลยครับเนี่ย
เราขึ้นมานี่ถ้ำมานี่ลงนะไม่ใช่ขึ้น
ตะกี้ขึ้นไปดูพระธาตุตอนนี้ลงมาดูถ้ำ สวยงามมากเลยครับเพื่อนๆเนี่ยฮะ นี่ ก็เพื่อนๆก็ ฝาก ติดตามเพจด้วยนะครับเพจกุยบุรีที่รักนะครับอุ้ยมีค้างคาวด้วยนะก็ตอนเนี้ย
อืม
พวกผมก็จะ หาสถานที่ในกุยบุรีก่อนนะครับ เอาในบ้านเราก่อนถ้า
อะไรหยดใส่หัว
อนาอ่าพอเริ่ม จะ มีที่ถ่ายทำเต็มแล้วก็จะไปที่อื่นอีกครับ
เนี่ย ขี้ข้างคาวทั้งนั้นเลย
อ่าเดี๋ยวออกเอ้ยทำมาทางนี้ทางนี้ โอ้ถนนมืดนี่ลงมาที่เอ็ก
กันตอนนี้เรามาดูตรงนี้แต่อะไรหยดใส่หัวก็เรื่องขี้
อ่า นายโดนเยี่ยวไปแล้ว
ขี้ข้างคาวแล้วมั้ง
อืมเดี๋ยวเพื่อนๆสวย สวยงามมากเลยครับ นี่
โอ้โหฟาง โอ้โหสวย
ผมเคยมานะครับตอนที่เขา ฝังลูกนิมิตนะฮะ
โอ้โหดูดินะ
แล้วก็ถ้ำสวยเขาจะจัดด้านในนี่สวยมากเลยแต่ตอนนี้ไม่ใช่เทศกาลนะครับเป็นถ้ำที่โหขนาดเย็นเลยนะครับเย็นมากเลย เนี่ยฮะ เอ๊ะเงียบดีครับนู่นนู่นเดี๋ยวพาไปดู
โอ้โหจะรูปเก่าเลย
พาไปดูอ่ะ พาไปดู แต่เข้ามาคนเดียวก็ ไม่กล้าลงมา
แต่มาคนเดียวก็น่ากลัวเลย มืด
อ่าอ่ะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หน่อยครับ สักการะบูชาข้างบนนะครับเห็นไหมเพื่อนๆจะมีปล่อง อากาศนะฮะแต่ที่นี่ผมขึ้นมายังไม่เห็นลิงสักตัวนะครับ แต่ถ้าที่ไหนมีลิงแล้วมีปล่องอย่าไปยืนตรงปล่องครับเดี๋ยวลิงมันเอาหินฟาดหัวนะแต่ที่นี่ยังไม่เห็นลิงเลยอาจจะมีนะแต่ยังไม่เห็น
โอ้เก่าเลยหลวงพ่อ
อ่า นี่ ที่กุยบุรีนะครับ ก็มีถ้ำอีกนะไม่ใช่มีที่นี่ที่เดียวนะครับถ้ำพญานคร อ่า แล้วก็ถ้ำ
ทำใจ
ถ้ำเขาประทุนนะฮะก็อยู่สามร้อยยอดกุยก็คือเขตใกล้เคียงกันนะครับ ถ้ำไซครับอ่าถ้ำไซผมก็ไปมาแล้วครับหนูคุ้งตะโนดนะฮะ เดี๋ยวว่างๆก็พาเพื่อนไปตัวนี้ผมเอาละแวกในกุยก่อนเพิ่งทำเพจได้ประมาณสามวันก็ เอาใกล้ๆก่อนครับเนี่ย
โอ้นี่นี่นี่
เพราะวัดเนี้ยนะ
พระเราแน่เนี่ยคู่บ้านคู่เมือง
อ่ะกราบท่านเนี่ยเพราะวัดเนี้ยนะครับ บางคนอาจจะไม่รู้จักนะเด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้จักนะครับ เนี่ย
เนี่ยเป็นพระนอนคู่บ้านคู่เมืองเลย
นะ อืม ไม่ได้เปิดแฟลชแต่ลืมเปิดแฟลชเอ๊ะนะไม่ไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นชัดไหมครับ ลืมเปิดแฟลช นี้ออกไปขี้เกียจตัดต่อเอาลองเทคเลยถ่ายยาวๆเลย อ่า
หลวงพ่อไอ้ผมไม่เข้าเพจกุยบุรีที่รักคนเข้ามาดูห้าพันคนเร็วๆนะครับ
เดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวพาเข้าไปข้างใน ก็สุดแล้ว
เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนู้นอีก
อ่า แต่ถ้าเป็นเทศกาลที่เขาจัดนะครับด้านในเขาจะจัดสวยแล้วทำแสง มีที่ไหว้สักการะนะครับก็มีขี้ค้างคาวเต็มหมดเลยนะ เนี่ย
เนี่ยขี้เนี่ย
นะฮะ
น่ะ
พอจะมีตรงนี้จะเป็นพวกอ่าพระเขาจะมา ให้พงให้พรนะครับที่พระเนี่ยถ้าเป็นงานเทศกาลนะครับ นี่มาถึงพระพุทธรูป
เนี่ยเก่าหรือไม่เก่าเราดูเองก็แล้วกันดูสมัยนี้เคยเจอไหม
อ่า
ดูพระ
ข้างบน ก็มีโรงอะไรไม่รู้ครับ
แบบว่าขยาวขนาดนี้
อืม อ่ะกราบสักการะ กราบ อืม นะ เนี่ยเพื่อนๆข้างบนเนี่ยเขาก็ทำหลังคานะ อาจจะฝนตกน้ำไหลเข้าไม่ก็ กันเศษหินเศษอะไร ปลิวร่วงลงมานะฮะเนี่ย แต่ไม่รู้เป็นอะไรไม่ได้ขึ้นไปดูนะข้างบนเป็นกุฏิหรือเปล่าก็ไม่รู้ เนี่ยครับก็เป็นถ้ำเล็กๆสวยงามอีกที่หนึ่งในกุยบุรีนะครับเพื่อนๆฝากกดติดตามผลงานทีมงาน
ตอนนี้ขึ้นไปได้อีกแต่ขึ้นไม่ไหวนะ
ฮะ อ๋อตรงนี้มีช่องขึ้นไปข้างบนนะครับเนี่ยก็มีแต่ต้อง เข้าไปมีประตูนะแต่แต่คงไม่ไปแล้วครับ ไม่รู้คือช่องอะไรไปไหนไม่รู้
นี่เหมือนเขาทำกุฏิขึ้นไปแบบว่าใครมีพระเวลาไอ้
อ๋อ
เวลาพระจำพรรษาน่าจะจะมาอยู่ในนี้เนี่ย
อ่าเราเราเรา มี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 ไฟไหมลองเข้าไปดู นี่แหละเฮ้ย เอเปิดไฟจากโทรศัพท์นะนี่ไม่ได้เปิดแฟลชจากโทรศัพท์ไงพอไม่เปิดปุ๊บเดี๋ยวออกเครื่องแล้วมันขี้เกียจออกถ่าย long take เลยขี้เกียจไม่ต้องไปตัดต่อถ่ายยาวเลย อืม เนี่ยฮะ อ่าลองเข้าไปดู
เนี่ยให้ขึ้นได้ที่ว่าพระประจำพรรษาก็ต้องมาอยู่ที่นี่ทั้งนั้นเลยครับเนี่ย
อืม อ่า
เนี่ยมานั่งกรรมฐานอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อ ก็มีช่องขึ้นไปข้างบนอีกนะครับหน่อยนะ
เนี่ยเวลาพระเขาเข้าพรรษาหรืออะไรก็จะมานั่งกรรมฐานอยู่ในถ้ำเนี่ย
อืม นะ
เนี่ยมีที่นั่งครับ
อืม
นอนก็ได้เนี่ย
ครับเนี่ย นะครับเพื่อนๆนะครับ
ถ้ามาคนเดียวแต่ถ้ามาคนเดียวน่ากลัวครับ
กุยบุรีนะครับคนกุยต้องช่วยกับคนกุยนะครับช่วยกดติดตามและผมก็จะสรรหาสิ่งดีๆมาให้เพื่อนๆนะครับ กุยบุรี
กุยบุรีมีดีทุกอย่างโอ้โหเสียงก้องเลยดิ
อันนี้รอยพระธาตุนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ เอาเหรียญอ่ะคนละเหรียญเองอ่ะ วาง ให้ผ่านไปวาง อืมนี่ นี่เลย
ก็ผมมี
อ่าดีใครเรียนมานะ อ่าถ่ายแสงไปเลย เปิดแสงอ่านี่ฝากเหรียญพระธาตุ อ่าขอให้ผ่านห้าพันคนไวๆ
ขอให้ผ่านห้าพันคนไวๆนะครับ
นะครับ คือการกดติดตามนะเพื่อนๆคือเป็นปุ่มติดปุ่มให้กดติดตามนะไม่ใช่เอาเห็นเพื่อนๆกดมาเยอะแต่เป็นกลที่เพื่อนๆกดนี่คือเป็นปุ่มกลุ่มเอ่อปุ่มกดถูกใจมันไม่ใช่กดปุ่มกดติดตามนะครับถูกใจก็ถูกใจติดตามก็ติดตามนะโอ้ข้างบนก็มีก็มายืนตรงกลางนี่ต้องระวังหน่อยฮะเพื่อนๆเนี่ย ระวังอะไรตกใส่หัวนะพอเวลาเข้ามาเนี่ย พยายามหลบตรงใต้นี้อย่าไปอยู่ตรงช่องมัน
ฝนตกระวังลากเปียกนี่
อืมโอเคครับเพื่อนๆ กุยบุรี
กุยบุรีมีดีทุกอย่างครับ
อ่าสวัสดีครับ
ครับ